สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทย7สีครับสำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมครับ 2565 นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ครับหมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เช่นเคยนะครับก็ยังเป็นการจัดการแข่งขันในระบบปิดเช่นเคยครับสำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับเช่นเคยครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับพักยก24นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไว้นะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำ10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับแต่เกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ @pk24 นะครับ แต่พร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับอุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับพบกับฤทธิชัยสอสมานกาเมนครับในพิกัด116 ปอนด์ครับมาดูกันที่มุมแดงครับอุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับนักชกวัย16 ปีครับจากจังหวัดลำปางครับ ก็เป็นมวยขวานะสำหรับฐานะของอุ้ยเสี่ยวป้อนะครับเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวครับฝีมือเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะน็อกด้วย2ครับดาวทองอบต.สาโรจน์นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับส่วนคู่ชกครับเป็นฤทธิชัยสอสมานกาเมนครับ18 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเช่นกันนะครับเป็นมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวานะครับประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับวงในก็มีปั้มรัดฟัดตีนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรนะครับที่เวทีมวยตะวันนานะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ฝีมือกับฝีมือนะครับรูปร่างสูงยาวด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้เบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ฐานะของฤทธิชัยสอสมานกาเมนนะครับที่ต่อที่โดนดูหัวจิตหัวใจนะครับจะดีกว่านะครับมีนอกมีในนะครับต้นๆอาจจะคู่ขี้สูสีครับแต่ว่าท้ายๆนะครับหัวจิตหัวใจนะครับการยืนระยะนะครับบทเบียดกันไปท้ายๆเนี่ยผมมองว่าฐานะของฤทธิชัยนะครับหัวจิตหัวใจการยืนระยะดูมั่นคงกว่านะครับออกชอบไปที่ฤทธิชัยสอสมานกาเมนครับวันนี้ท้ายๆนะครับดูดีกว่านะครับจะเอาชนะฐานะของอุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปางไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่ฤทธิชัยสอสมานกาเมนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับแมมมอสสอสละชีพนะครับพบกับแมนซิเจนิมครับในพิกัด 117 ปอนด์ครับมาดูกันที่มุมแดงครับแมมมอสสอสละชีพนะครับ17 ปีจากจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับเจ้าแมมมอสนะครับเปิดเกมเดินปั้มเดินตีนะครับประเภทเข่าในแข็งแกร่งนะครับปอนใจบ่ายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอสละชีพครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนเพชรพันลิตห้างทองเมลดาครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นแมนสิทธิ์เจนิมครับหรือว่าเจ้าซุปเปอร์แมนสิทธิ์เจนิมนะครับ22 ปีจากจังหวัดชัยภูมิครับ ก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องครับสำหรับฐานะของแมนนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับหมัดศอกคมนะครับเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับสำหรับฐานะของแมนครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเมฆขลาสอสละชีพนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ต้องวัดกันที่นอกกับในนะครับสดบทเก๋านะครับประเภทรุ่นน้องฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับเข่าในเหนียวแน่นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ฐานะของเจ้าแมมมอสนะครับประเภทรุ่นพี่อาวุธหนักแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับมีนาทีทองเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ฐานะของเจ้าแมนนะครับหรือว่าเจ้าซูเปอร์แมนเดิมนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ฐานะของเจ้าแมมมอสสอสละชีพ นะครับสภาพร่างกายดีกว่านะครับต้นๆนี่ก็ระวังหมัดระวังศอกของแม่หน่อยนะครับถ้าไม่พลาดไม่หลวมไปโดนหมัดโดนศอกนะครับนับนอกไปก่อน ไปปลายนะครับเดินบทเดินเบียดนะครับสภาพร่างกายดูสดกว่านะครับการยืนได้ท้ายดูมั่นคงกว่านะสำหรับฐานะของแมมมอสนะครับออกชอบไปที่ลูกสดนะครับออกชอบไปที่แมมมอสสอสละชีพนะครับท้ายๆร่างกายดีกว่านะครับจะเบียดเอาชนะฐานะของแมนสิเจนิมไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการครับออกชอบไปที่แมมมอสสอสละชีพนะครับ มาดูกันที่คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับพบกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับในพิกัด119 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับนักชกวัย22 ปีนะครับจากจังหวัดลำพูนครับ ก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องครับสำหรับทางด้านของเพชรมงคลนะครับเตะขวาต่อยขวาครับอาวุธหนักแรงนะครับหมัดศอกนี่รุนแรงเลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเกมนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับส่วนคู่ชกครับเป็นสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับ21 ปีจากนครราชสีมานะครับตอนนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือจัดเลยนะสำหรับเจ้าสิงห์ดำนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแข้งนะครับหมัดซ้ายศอกซ้ายนะครับอาวุธหลากหลายเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนน9ล้านสจแดระยองครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะครับรุ่นพี่เก๋าเกมนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายในช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องอยู่ที่มุมแดงครับฐานะของเพชรมงคลนะครับประเภทมวยซ้ายครับอาวุธจัดจ้านเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับฟอร์มสดเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของเจ้าสิงห์ดำนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเจ้าสิงห์ดำกาแฟโฟกัส นะครับมองว่าหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยดูดีกว่านะครับต้นๆไปก่อนนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหมัดศอกคมครับทีต่อทีดูไวกว่านะครับสภาพร่างกายในช่วงหลังก็ถือว่าดีกว่านะครับอยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังมั่นใจนะครับสำหรับทางด้านของสิงห์ดำนะครับเพชรมงคลวันนี้ต้องเป็นฝ่ายที่เดินเปิดเกมครับต้นๆนี้ไม่ได้เปรียบแน่นอนนะครับออกชอบไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับจัดจ้านกว่านะครับร่างกายดูดีกว่านะครับจะเอาชนะทางด้านของเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ ก่อนที่จะไปดูคู่เอกนำรายการครับก็ขอฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนหมัดมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยพักยกนะครับราคาต่อรองมาตรฐานนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับสามารถออกตัวบันทุงได้นะครับขั้นต่ำ10 บาทครับอยู่ที่ไหนก็เล่นได้นะครับราคาส่งตรงจากเวทีนะครับแนะนำให้เป็นพักยก 24นะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันก่อนได้ครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกที่มาแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก 24 เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับพักยก 24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่ 4 เลยครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับพบกับพันศักดิ์ววันทวีครับในพิกัด 128 ปอนด์ครับมาดูกันที่มุมแดงครับเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์ครับนักชกวัย 21 ปีนะครับจากนครราชสีมาครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับสำหรับฐานะของเพชรมรกตนะครับประเภทซ้ายทั้งแถบเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหมัดสวนศอกสวนแรงครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนแทงสู้นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็แพ้คะแนนครับให้กับฐานะของต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพันศักดิ์ววันทวีครับนักชกวัย 22 ปีนะครับจากจังหวัดชัยภูมิครับ ก็เป็นมวยขวานะครับสำหรับพันศักดิ์นะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาครับอาวุธหนักแรงนะครับเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับทางด้านของเพชร69สุราษฎร์นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ซ้ายกับขวานะครับเพชรมรกตนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับในขณะที่พันศักดิ์นี่ก็ประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับก็จะชกกันในพิกัด 128 ปอนด์นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับต้นทางมวยดูไปก่อนนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับตีตัวทีดูแม่นกว่านะครับระยะประชิดก็มีศอกนะที่อันตรายนะครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนครับดูหลากหลายกว่า ถ้าแพ้ก็แพ้พลิกท้ายนะครับแพ้ลูกเดินแพ้ลูกขยันของเจ้าพันศักดิ์นะครับแต่ว่าต้นๆนะครับอาวุธหลักเหลี่ยมนะครับฝีมือมวยเนี่ยต้นๆดูไม่มีแพ้แน่นอนนะครับออกชอบไปที่เพชรมรกตสิทธินายกทวีปประพงศ์ครับต้นๆไปก่อนนะครับสายทั้งแถบครับทีต่อทีดูไวกว่านะครับวันนี้จะเฉือนเอาชนะทางของพันศักดิ์ววันทวีไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆนะครับชอบที่สุดในรายการครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับจังหวะฝีมือดีกว่านะครับเหลี่ยมตัวดีกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับที่ตัวที่ดูพลิ้วกว่านะครับฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าสดมากนะครับทางด้านของเจ้าเพชรมงคลเนี่ยช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับที่ต่อทีดูช้ากว่านะครับน่าเชื่อบรรยากาศเนี่ยอาจจะเป็นรองเพชรมงคลหน่อยนะครับแต่ว่าชอบไปที่หลักเหลี่ยมฝีมือนะครับอาวุธลูกสดนะครับออกชอบไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับเป็นมวยที่ชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2565 นะครับจากเวทีมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ครับหมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับ วันชกจริงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้นะครับไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนบัตรมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ